รัฐบาลจัดงานวิสาขบูชาโลกครั้งที่ 19 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา พร้อมเชิญชวนคนไทยต้อนรับชาวพุทธทั่วโลก นายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสร่วมกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลโลกครั้งที่ 19 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา โดยกล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่า หลังที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ประกาศรับรองให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสากลสำคัญของโลก เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2542 ทำให้ผู้นำชาวพุทธไทยจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบัน โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ พุทธวิถีสู่การสร้างความไว้วางใจและความสามัคคี ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม 2567 ที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ และพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งรัฐบาลร่วมกับคณะสงฆ์และภาคีเครือข่าย เล็งเห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งของวันวิสาขบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จึงมีฉันทามติจัดงานขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567
ในนามของรัฐบาลไทยขอกราบขอบพระคุณพระมหาเถระพระเถรานุเถระประมุขสงฆ์จากนานาประเทศและขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงานวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19 นี้จะสร้างความไว้วางใจและความสามัคคีให้เกิดขึ้นและรักษาสืบทอดงานวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกให้เกิดมีขึ้นในครั้งต่อต่อไป
ด้านสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ผู้แทนสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก กล่าวอำนวยพรและเป็นประธานเปิดกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ 19
ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมที่ได้เห็นท่านทั้งหลายมาประชุมพร้อมกันในประเทศไทยเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกเพื่อร่วมกันประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนาและแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัทคุณธรรมคือความสามัคคีมีปรากฏในพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐจะเจริญรุ่งเรืองสงบสุขยั่งยืนก็เพราะมีความสามัคคีเกื้อกูลกัน
ทางนี้พระพรหมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคม ในฐานะประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลก กล่าวถึงกิจกรรมภายในงานว่า วันนี้พุทธศาสนิกชนจะสามารถรับฟังสุนทรพจน์ธรรมกถาของผู้นำชาวพุทธตามด้วยเสวนาทางวิชาการณมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนวันที่ 20 พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ เปิดงานพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร จากนั้นผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดจะเดินทางไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม และในวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 จะมีการจัดกิจกรรมการแสดงธรรม ณ พุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมอีกด้วย ซึ่งจะมีชาวพุทธจาก 73 ประเทศทั่วโลก หรือกว่า 3,500 คนเข้าร่วมงาน